สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่ในรายการ Two Bear Talk หมีเรื่องมาเล่านะครับ ก็วันนี้อาจจะแปลกๆนิดนึง เพราะว่าไม่มีเสียงประสานของพี่ป๋อมนะครับ บังเอิญบังเอิญมากๆคือผมมาอัดพอดแคสต์กับน้องเก่ง แล้วก็จริงๆ น้องเก่งเนี่ยทำเขาเรียกว่าเป็นตำแหน่ง Data Activation ซึ่งถ้าคนที่อยู่ในวงการ Data เนี่ยก็จะไม่ค่อยคุ้นคำนี้ เพราะว่าน่าจะเป็นคำที่คิดขึ้นมาเอง definition มีมี definition มี definition เฉพาะ
จริงๆมี definition เฉพาะใช่ครับ
โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวให้ให้คนที่รู้ definition นี้อธิบายดีกว่า ดีดีกว่าผมอธิบายนะครับ ก็เอ่อตอนนี้อยู่กับน้องเก่งนะครับ น้องเก่งฝากแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ ครับสวัสดีครับก็ผมเก่งนะครับผมจริงๆต้องต้องแอบเอ่อขอแก้นิดนึงคือตำแหน่งของผมครับคือเป็น consultant
เป็น consult โอเค
นะครับส่วนงานที่ทำบริษัทที่เอ่อกำลัง work อยู่นะครับเอ่อ role ของบริษัทอะครับผมก็คือเป็นงานเกี่ยวกับ Data Activation
อืม ก็คืองานทั้งหมด scope งานเนี่ยทำ Data Activation
Scope ใช่นะครับ
แต่ว่า role ของน้องเก่งคือ Data Consult โอเค
Consult ใช่แล้วครับ อ่าคราวนี้เหมือ น
Data Data Activation คืออะไรครับ
จริงๆ ถ้าเกิดมองมองคำว่า Data Activation แบ่งออกมาครับ Data คือข้อมูล Activation ก็คือการนำข้อมูลไปทำอะไรบางอย่าง ถ้าเกิดในมองในมองของภาพกว้างใช่ไหมครับ
อืมครับ
คราวเนี้ยพอเอา Data ไปทำอะไรบางอย่าง เราต้องรู้ก่อนครับว่ากระบวนการของการทำงานของ Data มันมีเรื่องอะไรบ้าง
อืม
ซึ่งเอ่อของบริษัทของเราอะครับ Alchemist นะฮะเออลืมแนะนำไปผมอยู่บริษัทชื่อ
อืม
Rabbit Alchemist นะครับ เครือหนึ่งเป็นบริษัทลูกในของเครือของ Rabbit Digital Group
ก็จะเป็น Digital Agency
ใช่ครับผมก็มี Rabbit Tail ต่างๆ
มาแรงในตอนนี้
Moonshot ต่างๆ ก็คือทำ
Rainmaker
Rainmaker ด้วยใช่ครับ
อืม
ก็ของของบริษัทของเก่งชื่อว่า Alchemist นะฮะก็คือทำตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำของงาน
Alchemist นะครับ
Data
Full Loop เลย
Full Loop ซึ่งของของ Alchemist เนี่ยครับผมก็ทำอยู่ในสี่ stage ของ Data นะครับ Alchemist มองว่า Data มันต้องเรื่องเรื่องของการ collect data
อืม
นะครับ การเก็บข้อมูลของ Data เก็บมาจาก source ไหนนะครับ เก็บมาจากวิธีอะไรนะครับวิธีการของการเก็บฐานข้อมูลการเก็บแหล่งข้อมูลก็สำคัญ
อืม
พอเรื่องของ collect เสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ ก็มาเรื่องของอ่า transform
โอเค
บางลูกค้ามีข้อมูลที่เก็บมาแล้วเยอะครับผม แต่ยังไม่มัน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 ค่อนข้างที่จะกระจัดกระจาย
ใช้งานไม่ได้
ใช้งานไม่ได้ เราต้องเอามา
อืม
clean data
โอเค
ซึ่งก็
งานหลัก
ใช่ครับอย่างอย่าง
งานหลักของชาว Data
ใช่ครับ <laughs> Clean Data เนี่ยงานงานหนักของทางทีม Data Engineer มากเพราะว่าบางทีลูกค้าแบบเขามี
อืม
Data มาแบบเหมือนแบบมาจากหลายถังหลายฐาน Database
อืมอืม หลายโอเคหลายถักหลายแผนกในสมมติอืมอืม
หลายแผนกใช่แล้วต้องเอามารวมกันเพื่อเอาไปทำอะไรบางอย่าง
อืม
งานเนี้ยก็จะเป็นงานของการ transform
โอเค
นะฮะ ต่อไปก็คือ stage ของอ่า analyze
อืม
analyze เนี่ยครับเรามองว่าข้อมูลที่ได้มาจากอ่าจากการที่มาจากหลายฐานข้อมูลเนี่ยมารวมแล้วเนี่ยมันสามารถวิเคราะห์ออกมาเป็นอะไรบ้าง
อืม
ซึ่งก็อ่าอาจจะเป็นไปได้ครับว่าเราจะเห็น opportunity จากตรงนั้น
อืม
หรืออาจจะทำให้เรื่องของการ segmentation ได้ดียิ่งขึ้น
อืม
เช่นอ่าบางเคสบางลูกค้าก็อ่ามีมีข้อมูลจากใน ไลน์ ใช่ไหมครับฐานข้อมูลใน
โอเค
ไลน์ เราสามารถ segment ได้ครับว่า
แชทแชทเนี่ยครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
สามารถได้ว่าข้อมูลข้อมูลข้อมูลของลูกค้าที่เข้ามาโต้ตอบกับเราเนี่ย เป็นกลุ่มเป้าหมายเป็นแบบไหน วัยรุ่น
อืม
วัยทำงาน สนใจเรื่องนี้ไม่สนใจเรื่องนี้
อ๋อ
เราสามารถเรียง category ของเขาได้ จากการทำ
เพื่อ
segmentation
เพื่อจัดกลุ่ม
เพื่อจัดกลุ่ม
อะไร
และอนาคตมันจะได้แบบว่าส่งผลในเรื่องของการทำการตลาดต่อ
อืม
ซึ่งมันอยู่ใน stage สุดท้ายของ Alchemist ครับเรียกว่า Activate
อ๋อ
Activate เนี่ยคือพอเรา analyze เสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ เรารู้ว่ากลุ่มเป้าหมายมีตามนี้ตามนี้หรือว่ามีโอกาสเกิดขึ้นตามตามสิ่งนี้สิ่งนี้สิ่งนี้ เราก็ทำการตลาดต่ออาจจะเป็นเรื่องของ communication
อืม
หรือการคิด Product ใหม่ หรือการคิด
อ
Service ใหืม่
ม
ต่างๆ เราก็จะนำเสนอกับเขาไป
หมายความว่า นิยามของ Data Activation คือทำตั้งแต่ต้นน้ำ
ต้นน้ำ
คำว่าปลายน้ำเนี่ยก็ไม่ใช่ปลายน้ำของ Data ด้วยมันคือเพิ่ม
ใช่ครับ
add on ตัว strategy ตัว ตัว activation แหละคือทำ
implement ต่างๆใช่ครับ
ทำให้มันเป็นจริงขึ้นมาที่ไม่ใช่แค่แค่แค่ส่งมอบ
ใช่ครับ
ผลการ analyze
ถูกต้องครับ
โอ้แปลว่า เอ้ยอย่างนี้แปลว่าไอ ทีม activation นี่มันต้องแบบ มี many skill สุดๆไปเลยเพราะว่าเพราะว่ามันทำตั้งแต่ต้นน้ำจนถึง activation เลย
ด้วยความโชคดีของของของ Alchemist ด้วยนะครับ ที่อยู่ในเครือของ
อืม
Rapid Digital Group
อืม
คือมันก็มีการผูกโยงกับของทางบริษัทอย่าง Rapitel
อ๋อ
ใช่ไหมครับ
โอเค
ก็คือสมมุติว่าเราเห็น Data ที่มันมันเราเห็น Beauty บางอย่างจากสิ่งที่เกิดขึ้น
อืม
เราอาจจะ co กับทางทีม Rapitel แล้วนำเสนอเรื่องของ Content Marketing ต่างๆเพื่อเจาะของคนกลุ่มนี้
อ๋อเพราะว่า โอเคเพราะว่า Retail ก็จะมีทีม Planner ทีม
ทีม
Strategy อยู่แล้ว
ทีม content ทีมชายครีเอทีฟต่างๆ
อืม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  อ๋อ แล้วแล้วถ้างั้นในใน part ของ Alchemist เอง ประกอบด้วยใครบ้างอะครับ
จริงๆ part ของ Alchemist เองครับ มันสามารถถ้าเกิดพูดอย่างสั้นๆนะครับ ก็คือแบ่งของทีม Dev นะครับ
อืม
ซึ่งทีม Dev เนี่ยก็คือจะประกอบไปด้วยทีมที่ทำเรื่องของเกี่ยวกับ Data ต่างๆ
อืม
แล้วก็อีกทีมหนึ่งเอ่อเขาเรียกว่าทีม Consult ทีม Consult เนี่ยคล้ายๆเอ่อมองว่าเป็นถ้าเกิดใครที่อยู่วงการโฆษณาคือเหมือนเป็น
อืม
เอ อี นะครับผม
อ๋อ
และเป็น Planner ในคนคนเดียวกัน
เอาเหรอ
ใช่ครับก็
วางแผนด้วยเอ่อคุยกับลูกค้าด้วย
คุยกับลูกค้าด้วย เพราะว่าอ่าบางอย่างภาษาบางอย่างศัพท์บางอย่าง
อ๋อ
ถ้าเกิด
อ๋อ
พูดด้วย Dev ก็อาจจะ Dev หมายถึง Developer นะครับ พูดด้วย Dev ก็อาจจะแบบว่า เขาอาจจะยังไม่เข้าใจ
มีศัพท์เทคนิคเยอะ
ศัพท์เทคนิคเยอะศัพท์แสงต่างๆคำย่อต่างๆ <chuckles>
อืม อืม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 โอเค เข้าใจ
พอพอพูดเป็นแบบว่าภาษาแบบคน business เขาคุยกันเนี่ย
โอเค
เขาก็จะเข้าใจขึ้นถ้าเกิดพูดผ่าน consult
อ๋อ ก็เลย consult มีหน้าที่ shape value ที่ที่ทาง develop developer ทำออกมาให้สื่อสารถึงลูกค้าได้
ใช่ครับ รวมถึงเรื่องของ brief ต่างๆ
อืมอืม
บางอย่างอ่าถ้าเราพาทางทีม Dev เข้าไปรับ brief ตรงรับ brief ตรงๆ ทางทีม Dev อาจจะไม่เห็นปัญหาของมันตรง
อ๋อ
ๆ มันถึงมีตำแหน่งของ consult เหมือนเป็นคนที่มองเห็น pain point ของ business
เพราะว่า dev อาจจะไม่ได้มีความไม่ไม่สามารถตั้งคำถามกับโจทย์ทาง business ได้ได้คมพอ
ได้คมพอใช่ครับเพราะว่าอ่าก็เขาต้องก็ต้องเข้าใจก่อนว่าทีม
อ๋อ
Dev อ่าหลาย ๆ ท่านเขาก็อาจจะเรียนในเรื่องของวิ
อืม programming
เรื่องของวิศวะ programming ต่างๆ
อืม
พอในเรื่องของ business problem เนี่ย มันเป็นเรื่องของ experience
โอเค
เพราะฉะนั้นอ่าการตั้งคำถาม การ brief การอ่าการสร้าง requirement ต่างๆ
อืมอืมอืม
ทางทีม consult มันจะคิดได้คมกว่าทางทีม Dev
โอเค เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าในในงาน Data มันก็จะมีบอกว่าเป็นนัก stat เป็นนักโปรแกรมเมอร์แล้วก็เป็นนัก Business แปลว่า Alchemist เนี่ยรวมเอาแต่ละคนที่เก่งแต่ละด้านมารวมเข้าด้วยกันแล้วก็ทำงานไปด้วยกันเป็น collaborate อ๋อ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเคโอเคพอพอจะยกตัวอย่างแบบงานได้ไหมครับว่าแบบงานที่เออเออรู้สึกว่าเออสนุกดีงานนี้อะไรเงี้ย
โอเคครับ ก็มีงานหนึ่งครับ ซึ่งเป็นงานที่ผมกำลัง on project อยู่ แต่ก็เอ่ออาจจะยังบอกแบรนด์ไม่ได้นะครับ
ไม่เป็นไรครับอืม
โอเคอ่างานนี้เป็นอ่าสิ่งที่ลูกค้าอยากจะทำครับ ก็คือตัว ไลน์ ตอนแรกลูกค้าเข้ามา propose กับเราด้วยแบบว่าอยากจะทำตัว ไลน์ แชทของเขาให้มันดียิ่งขึ้น
อ๋อ
ทำแบบ rich menu ต่างๆ
อ๋อตอนแรกมาเป็นแบบครีเอทีฟ
ครีเอทีฟอยากทำครีเอทีฟนี้เลยอยากจะทำให้แบบ
อืมอืม
ไลน์ มันอัปเกรดเหมือนเหมือนเหมือนแบรนด์อื่นๆในตลาด
โอเค อืม
เหมือนอย่างสมมุติอย่าง เอส ซี บี ที่มันแบบดีขนาดนั้นฟู
โอเค
ใช่ไหมครับ คราวเนี้ยเอ่อทางหัวหน้าผมเขาก็เอ่อมีการไป พอพูดคุยกับเขาจริง ๆ แล้วอะสิ่งที่เขา สิ่งที่เขาต้องการอะ มันไม่ได้ตอบโจทย์การแก้ปัญหาของเขา
อืม
ใช่ไหมครับ คราวเนี้ยเอ่อสิ่งที่เราทำก็คือการทำไป assessment assessment ก็คือการเข้าไปดูทุกๆ stakeholder ของทางบริษัทของลูกค้านะครับก็คือเหมือนงาน consult ทั่วไปครับ
อืม
ติดต่อกับทางทีม operation ติดต่อกับทางทีม marketing เจอกับลูกค้าจริงๆ
อืม
นะครับ จนเอามาวิเคราะห์ต่างๆ และสังเคราะห์ออกมาเป็นปัญหาว่าจริงๆ แล้วมันมีปัญหาอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่
อืม
และยังมีเอ่อ unmet need ต่างๆ ไหม ที่มันยังสามารถที่ Data มันสามารถตอบโจทย์ได้
อ๋อ
ซึ่งสิ่งที่เราเอ่อได้ service เข้าไปครับในปัจจุบันตอนนี้ครับ ก็คือมีเรื่องของตัว predictive communication
โอเคคือ
เช่นสมมุติว่าอ่าพอคือของลูกค้าของเราตรงนี้ครับมันการบริการของเขามันต้องเหมือนเป็นต้องมาทุกๆระยะ
อืม
ซึ่งอ่าบางทีลูกค้าอ่าขอพูด category กันนะครับ เพื่อให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นคือ ลูกค้าเราอยู่ในเรื่องของพวก automobile
โอเค
ซึ่งบางทีเขาการบริการ
คือต้องเข้ารับการบริการ อืม
ซึ่งบางทีมันเกิดปัญหาคืออาจจะแบบว่าลืมเข้ามาปัญหาทั่วๆไป
ไม่ได้ไม่ได้เข้ามาเช็คระยะอะไรอย่างนี้โอเค
ใช่ๆอ่าสิ่งที่เราทำคือ predictive ก็คือมองว่าอ่าคำนวณเอ่อคำคำนวณ back ไปจากพฤติกรรมการขับรถของเขา เขาขับรถเป็นแบบไหน
อืม
เขาควรเข้ามาเช็คระยะเมื่อไหร่
อืม
ใช่ครับเช่นสมมุติว่าสมมุติว่าการเข้าเช็คระยะต้องเช็คทุกๆอ่าเอ่อหกพันหรือหมื่นสองแล้วแต่รถนะครับ
อืมอืม
อ่าเราเราก็จะมีการแบบว่าเอ่อคุณควรเข้ามาภายในวันนี้เดือนนี้ ช่วงนี้
เพราะเพราะว่า
จากพฤติกรรมการขับรถของเขา
ได้ทำการพิจิตแล้วว่าช่วงเนี้ยน่าจะต้องเข้าพอดี เพราะว่าจริง ๆ แล้วไอ้ของพวกเนี้ยคนคนหลายคนอาจจะคิดว่า มันก็เหมือนเวลาเซลล์หรือว่า message จากอู่หรือว่าจากศูนย์บริการที่เราเคยได้อยู่แล้วมันต่างกันตรงไหน ความต่างคือ message หรือว่าการโทรที่ไม่ที่ไม่ได้ผ่านการทำนายเนี่ย มันก็จะมาในเวลาที่เราไม่ได้ต้องการ
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมแต่ว่าอันนี้คือมันมาในเวลาที่สมมุติว่าคิดภาพเราเปิดไลน์ขึ้นมา
ใช่ครับ
มาบอกว่าเอ้ยคุณถึงเวลาเข้าเข้าเช็คระยะแล้วนะ เราเงยหน้าดูมองเข็มไมล์เออจริงด้วยว่ะ มันก็จะเป็นแบบ moment of truth ที่เราแบบเออว่ะเราต้องเข้าศูนย์อย่างนี้เนาะ
ถูกต้องเลยครับ ก็อย่างที่พี่ต่อพูดว่าครับ ก็คืออย่างที่ทุกคนอาจจะไม่แน่ใจว่าทุกคนรู้หรือยังครับว่าคือตอนเนี้ย percentage ของการบล็อกไลน์
อืม
อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์
หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ
สิบเปอร์เซ็นต์คือ average นะครับผม
อ๋อ
ลดน้อยแล้วแต่กันไป
ทั่วไป อืม
ซึ่งยิ่งแบรนด์ไหนมีการเข้าใจบริโภคผู้บริโภคมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะฮะ การลดลงของการบล็อกเนี่ยมันก็จะลดลง
ก็คือสามารถสร้าง retention ให้ให้ให้เขาอยู่กับเราได้นานๆ
ใช่ครับ แล้วก็
อืม
ซึ่งอย่างที่พี่ต่อพูดนะครับ ถูกต้องแล้วครับ คือการทำให้ experience ของลูกค้า สิ่งที่เขาได้รับมันดียิ่งขึ้น ไม่รู้สึกว่าเหมือนเป็นการ
อืม
force เขาจนเกินไป แต่เหมือนเป็นการว่าพูดในสิ่งที่เขาต้องการ
อืมอืมอืม
ในในเวลาที่ถูกต้อง
อืมอืมเพราะว่าอันนี้อันนี้ เห็นด้วยครับเพราะว่าคนจะคิดว่า เราอ่ะเบื่อเบื่อโฆษณาแต่ว่าพี่กล้าหัวหัวหน้าผมนะเขาบอกว่า
ใช่ครับ
คนเรามันไม่ได้เบื่อโฆษณามันเบื่อโฆษณาที่ไม่เกี่ยว
อืมถูกต้องเลยครับ
ก็ในเมื่อ ในเมื่อเราอ่ะ อยากกำลังไปเที่ยวญี่ปุ่น การที่เราเห็นโฆษณาโรงแรมญี่ปุ่นอ่ะจริงๆเรา happy นะ
อืม
ประเด็นคือมันต้องทายให้แม่นว่าคนคนนั้นกำลังอยากได้อะไรถูกไหมครับ
ใช่ครับ
มันถึงจะไม่ annoy
ใช่ครับ
อืมโอเคโหเจ๋ง แล้วแล้วแล้วอย่าง ผมมาทำ Data ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
น้องเก่งทำ consult มัน need skill อะไรบ้างครับสำหรับคนที่อยากมาเป็น consult ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็น Data Consult ได้ไหม
ได้ครับผม
เออเออเออ
อ่า จริง ๆ แล้วเรื่องของ Consult อะครับผม ถามว่า skill ที่ need ใช่ไหมครับ ขอ ขอถาม skill ที่ need ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ skill ที่คิดว่าจำเป็นสำหรับถ้าใครอยากจะมาเป็น consult ที่เป็น consult สาย Data เนี่ยครับ
โอเคครับ เอ่อ ส่วน อ่า มันคือเรื่องของการวิเคราะห์ครับ ผมว่า skill หลักของคือการจับประเด็น
อ๋อ อ๋อเมื่อกี้นึกว่าวิเคราะห์ข้อมูลมันคือจับประเด็น
ไม่เลยครับ บางคน บางคนมองว่างาน Data ของในฝั่งของ Consult เนี่ยครับผม มันคือจับแต่ Data อย่างเดียว ไม่ใช่ครับ
อืม
ก่อนที่จะมางาน Data เราต้องเข้าใจก่อนครับว่า real problem ของปัญหามันคืออะไร
โอเค
มันคือ มันคือก่อนที่ Data จะเข้ามา
อืม
ใช่ไหมครับ เอ่อ พอเรื่องของการจับประเด็นเรื่องของการวิเคราะห์ของข้อมูล วิเคราะห์ของปัญหาของลูกค้าครับ เราค่อยมาดูว่า อ่า เราต้องรู้ เราต้อง รู้มาครับว่า Data ที่จะเอามาใช้งานได้ มันคือ Data ส่วนไหน
อืม
ไม่ใช่ Data ทุกส่วนที่ลูกค้ามี ที่ลูกค้าบอกเราจะสามารถเอามาใช้ประโยชน์ได้
โอเค อืม
เอาแค่บางส่วนก็พอ
อ๋อ
ใช่ใช่ไหมครับ มีเรื่องการวิเคราะห์ มีเรื่องของการลิงก์ของ Data สุดท้ายครับ มี ต้องมีเรื่องของการ learning
learning
learning learning อ่า เหมือน หรือ หรือ เหมือนทุกวันนี้เขาจะมี เขา เขาชอบพูดว่า learning attitude
อืมอืม
ใช่ไหมครับ learning attitude เป็นสิ่งสำคัญมากนะครับสำหรับอาชีพ Consult เพราะว่า เอ่อ พอเราต้องติดต่อกับหลายปาร์ตี้ เช่น ทางทีม Dev
อืม
ถูกต้องไหมครับ
อ๋อ
หรือเรื่องของทางลูกค้าเองที่มีปัญหาที่แตกต่างกัน
อืม
เราต้อง learning แบบทวีคูณ เพราะว่า
อ๋อเพราะเราต้องรู้ทุกด้าน
ใช่ เพราะว่า Dev ก็มี tools ใหม่ ๆ เทคโนโลยีใหม่ ๆ ที่เกิดขึ้นอย่างไม่หยุดยั้ง เช่น
อืม
Image Processing
อืม
โอ ซี อาร์ นู่นนี่นั่น
โอเค
ทาง อ่า requirement ของลูกค้าเขาก็มีแบบ มีอะไร
มีโจทย์ทาง business ตลอดเวลา
เกิดขึ้นมากมาย
อืม
รวมถึงแพลตฟอร์ม
อ่าก็
อย่างอะ ไลน์
อ่าก็ขยันเปลี่ยน
ที่มีการเปลี่ยนเทคโนโลยีต่างๆ เราสาเราต้องสามารถให้คำตอบกับลูกค้าได้
อืม
เราต้องสามารถ communicate กับทางทีม Dev ได้ เราต้องสามารถตีโจทย์ของลูกค้าให้แตกได้ นี่ครับ นี่คือน่าจะเป็น key สำคัญของการอ่าทำให้ตำแหน่งนี้ประสบความสำเร็จ
อืมถ้าจะให้แบบสรุปคร่าวๆก็คือต้องมีความสามารถในการเป็น business analyst
ถูกต้องครับ
คือต้องเข้าใจ business
ใช่ครับ
ต้องเข้าใจ Data ด้วย
ใช่ใช่ครับ
เพราะว่าเราเป็น Data Consult ใช่ไหม
ถูกต้องครับ
แล้วก็ที่เหลือคือต้องตามกึ่ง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 เป็นต้องตามทีมให้ต้องตามทีมให้ทันในทุกๆมิติไม่ว่าจะเป็นมิติของ
ถูกต้องครับ
Dev หรือว่ามิติของลูกค้าที่เป็น Business ก็ตาม
ใช่ครับ รวมถึงแพลตฟอร์มด้วย
เออใช่
มีอะไรอัปเดตใหม่ เราต้องเข้าใจ
ข ขยันเปลี่ยนด้วยนะ
ขยันเปลี่ยนครับ โดยเฉพาะถึงแพลตฟอร์มสีเขียวๆอย่าง ไลน์ เนี่ย เอาพูดชื่อเลยแล้วกัน
เอา ทั้งเขียวทั้งฟ้าแหละครับก็เปลี่ยนขยันเปลี่ยนหมดแล้วครับ
ใช่ครับ อืม เปลี่ยนบ่อย
อ๋อถ้าเอองั้นขออีกคำถามหนึ่งครับ
ครับ
คำถามสุดท้ายแล้วเนื่องจากว่าเราเจอบริษัทคือผมมาทำงาน Data ก็จริงแต่ว่าส่วนใหญ่แตะกับ external data คือ social media data
ครับ
ไม่ค่อยได้เห็นภาพของ internal data เท่าไหร่
อืม
อยากรู้ว่าในฐานะคนที่เป็น data consult เนี่ยที่ได้เห็นที่ได้เข้าไปเจอบริษัทต่างๆและส่วนใหญ่น่าจะเป็น internal data เนี่ยตอนนี้บริษัทส่วนใหญ่เขามีปัญหาอะไรกันหรือว่าเขาเขาต้องการอะไรกันบ้างอะครับ
คืออย่างงี้ครับ คือ เอ่อ เคสของลูกค้าที่ผมได้เจอ เจอมาใช่ไหมครับ ส่วนใหญ่แล้ว Data ที่เวลาเขามีปัญหาเรื่อง Data คือเขาไม่สามารถที่จะสกัด
อืม
Opportunity ออกมาจาก Data ที่เขามีได้
ก็คือมีการเก็บแหละ
มีการเก็บ
อ๋อจริงๆคน Data มันหลายส่วนบอกว่าเอ้ยบริษัทยังไม่มีการเก็บแต่ว่าจริงๆก็ก็มีการเก็บแล้วเพียงแต่ว่ายังเก็บแล้วยังเอามาใช้ไม่ได้
เช่น เช่นมันมี มีหลายเคสมากครับที่ทางทีมเนี่ยสามารถทำคล้ายๆเหมือน Advanced Filtering
อืม
Advanced Filtering ก็คือ อ่า สมมุติว่า สมมุติว่าเป็น ไลน์ ใช่ไหมครับ ลูกค้าที่อยู่ภายใต้ cat นี้ มีเข้ามาคุยกับเราช่วงระยะแบบประมาณนี้ ด้วยความถี่เท่านี้
อืม
และสนใจเรื่องนี้มีกี่คน
อ๋อโอเคเข้าใจละ
เวลาออกมาครับ คือทางทีมลูกค้ามัน มันเป็น Excel chart มันเป็นแบบประมาณแบบ
อ่าอ่า
พันๆหมื่นๆ row
โอเคนึกออก
มันไม่สามารถสกัดออกมาได้ เราทำตัว Advanced Filter ให้แบบว่า เออ จริงๆแล้วนี่คือ Opportunity ของคุณนะ
อืม
อ่า time spend ของลูกค้าคนเนี้ยของอยู่ใน ไลน์ เนี่ยมีกี่ชั่วโมง
อ๋อ
คนไหนบ้างที่ follow ที่บล็อก ไอ้คนที่บล็อก บล็อกเราช่วงไหน เคยเป็นเพื่อนเราตั้งแต่เมื่อไหร่
โอเค ก็คือเอา behavior
Behavior ที่เกิดขึ้น
และและส่วนคำสนทนาที่เกิดขึ้นมาทำ
ใช่ครับ
segment แล้วให้เขาสามารถเลือก
ใช่ครับ
segment ที่มันถูกต้องได้
ใช่ครับ เพราะว่า
โอ้
LINE ก็จะมีการเก็บ Chat Log เอาไว้ตางๆเพื่อ
อืมอืม่อืม
เพื่อแบบว่าดูว่าเขามี เขาพูดถึงเราเรื่องอะไรบ้าง
อืมอืม คำว่าเก็บ chat log คือ chat log ที่คุยกับแบรนด์
ถูกต้องครับใช่
อืมอืมอืมเดี๋ยวเดี๋ยวคนตกใจ
อ๋อ Chat Log
นึกว่าเก็บ chat log ทุกอย่างเออเออเออ
ใช่ ๆ Chat Log นี่คือ Chat Log ที่คุยกับแบรนด์นะครับกับกับทางของลูกค้าเอง Official เอง
ใช่ใช่ใช่ Official อืมอืมอืมครับ โอเคอุ้ยเพิ่งเพิ่งเข้าใจ จริงๆ เคยได้ยิน Data Activation ตั้งแต่ช่วงวันต้นปี แต่ว่า
ครับ
ไม่เคยได้คุยกับคนที่ทำงานจริงๆ วันนี้ เพิ่งเข้าใจว่า อ๋อ มันคือตั้งแต่ต้นน้ำยันแบบ ปลายน้ำที่ไม่ใช่แค่แค่ปลาย Data ด้วย มันคือแบบทำให้มันเกิดขึ้นจริง พวก implementation ด้วย
ใช่ครับ ก็
สุดยอด
<chuckles> ยินดียินดีที่ได้คุยครับผม
ชอบ ยังไงก็วันนี้ขอบคุณน้องเก่งมากนะครับที่มาแชร์เรื่อง
ครับ
Data Activation ให้ฟัง
ครับ
ก็ยังไงสำหรับใครที่มีคำถามอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ไลค์ไว้ ถ้าฟังแล้วยังมีคำถามอยู่ก็บอกมาได้ครับ เดี๋ยวผมถามน้องเก่งนอกรอบให้เนาะ
ยินดีครับ ยินดีเลยครับ มีคำถามก็ถามได้เลยครับ
ก็ เข้าไปที่ facebook dot com slash two bear talk นะครับ เลขสอง B E A R S T A L K นะครับ หรือว่าถ้าเป็นในพอดแคสต์ก็ search หมีเรื่องมาเล่าได้เลยครับ น่าจะเจอครับ น่าจะเจอ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณน้องเก่งมากนะครับ
ครับผม
ขอบคุณ เอ่อ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ